สวัสดีเพื่อนๆทุกคนพบกับผม MIKZONE กับเกม SCUM วันนี้ผมจะมาทำ สถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าโรงงานนิวเคลียร์ซึ่งมันเป็นสถานที่ที่มันฟาร์มแบบ วัสดุอุปกรณ์แบบว่าค่อนข้างดีจัดว่าดีจัดๆเลยแล้วก็มันจะมีประมาณว่าฟาร์มกรฟาร์มเงินฟาร์มพวก toolbox อะไรนี่นับว่าเด็ดเลยผมบอกเลยแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือไอ้ซอมบี้ระเบิดนี่แบบว่ามันอันตรายมากแล้วแบบว่ามันจะมีหมอกในแผนที่เรื่อยๆแล้วเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันเสียงมาจากตรงไหน เนี่ยเห็นแบบนี้ไหมแบบว่ามันไม่แตกใส่นี่นะว่าโชคดีไปนะส่วนใครที่สนใจก็อ่าอยู่ตรง ซี ศูนย์ ตรงนี้เลยตามภาพซึ่งใครสนใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมโคตรจะสนใจเลยมันโอ้โหมีครบทุกอย่างที่ผมต้องการแต่ว่าเวลาเจอนะบางทีถ้าคุณหาไม่เจอคุณรอให้มันระเบิดไปก่อนก็ได้คือแบบมันใส่ชุดอื่นเข้ามาแล้วแบบว่ามันตายไวมากคือมันจะติดสารรังสี แล้วก็มันจะค่อยๆเจ็บนั่นเจ็บนี่ ซี หนึ่ง สอง สาม คือแบบว่า เวลาติดรังสีถึงขั้นแบบระดับใหญ่ๆอ่ะแทบจะบอกว่าตายเกิดใหม่ยังดีกว่าคือแบบมันแก้ยากมากไอ้แก้ไม่เท่าไหร่หรอกคือมันต้องนอนยาวแบบบางทีรู้สึกว่าตายแล้วเกิดใหม่ดีกว่า หากใครที่คิดจะมาก็ระวังซอมบี้ระเบิดแบบว่าเยอะๆเลยอ่ะคือแบบว่ามันมีหลายตัวมากมีเป็นสิบจุดนะ แล้วก็แบบเนี่ยอยู่ดีเสียงก็ติดๆขึ้นมาแล้วมันอยู่แบบโอ้โหแตกใส่หน้าเลยอะ ถ้ากลางคืนนี่แบบว่าโคตรสยองอะ ดูเสียงมันดิ <laughs> เสียงโคตรโหยหวน <laughs> คือตอนกลางคืนมันก็จะแบบว่าโอ้โหมืดก็มืดเสียงก็แบบอะไรก็ไม่รู้ไง เนี่ยเห็นไหมเวลาตอนกลางคืนแบบว่าโอ้ feel แบบว่ามันได้อะอ่ะเกินสถานที่มาพอแล้วอ่ะมาดูอย่างแรกที่ผมจะแนะนำคือให้มาเก็บแร่ชนิดหนึ่งมันได้ประมาณ พันสี่ร้อย หรือ พันหกร้อย นี่แหละราคามันต่ออันนะ เขาเรียกว่าแร่กาไฟของผมไปดูใน YouTube ช่องหนึ่งมาแหละแต่ว่าคนที่เล่นบางทีอาจจะไม่รู้หรอกแต่ว่าส่วนตัวแล้วแบบว่ามันจะเก็บได้ประมาณ ห้าหก อันมันก็ได้ราคาดีแต่นี่คือผมมาแรกๆก็นึกว่าตายไปแล้วเพราะว่าไม่รู้จักสถานที่ แล้วก็ตรงปล่องนิวเคลียร์ที่มันจะมีตรงหนึ่งที่มันไฟไหม้ตลอดเวลาไฟใหญ่ๆบนตึกอะ ตรงนั้นอันตรายซึ่งผมก็ไม่รู้อันนี้ทำให้ดูเลยแล้วกัน ผมก็เดินไปเรื่อยๆแหละแล้วก็แตกครับประมาณว่ามันร้อนมากจนเราตายได้อันนี้ก็คือแบบว่าของหายเลย ส่วนสถานที่ตรงนี้คืออ่าเนี่ยคือตึกเห็นไหมตรงไฟมุมขวาส่วนแร่มันก็จะอยู่บนตึกอีกทีตรงล่างเท้าผมอะมันนับว่าเป็นจุดที่แบบว่าฟาร์มได้ดีซึ่งในตึกอ่ะก็อยู่ที่ว่าใครจะชำนาญขนาดไหนคือแบบว่ามันค่อนข้างงงและซับซ้อนเนี่ยแร่กาไฟก็อยู่ข้างล่างเนี่ยเออ จากแร่หรือวิธีหาเงินแล้วมาดูของบ้างอ่ะ อันนี้ของบางทีได้ไขควงเลยไขควงผมได้ค่อนข้างบ่อยนะไขควงใหญ่ให้เต็มสี่สิบอ่ะแต่มันอาจจะได้ไม่เต็มหรอกแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เห็นบ่อยมากเลยคือ toolbox toolbox นี่ผมเจอเยอะมากเลยแบบว่า มันมันเยอะนะ ปกติแบบอยากได้ toolbox แต่ว่าปกติเรา craft ได้แหละ แต่ว่าถ้ามันได้ฟรีมันก็ดีไง อันนี้แบบเอ่อควักให้ดูตามตู้ล็อกเกอร์เห็นไหม toolbox เต็มร้อยกล่องแดงอะ ยังดีอะเนี่ยของเต็มมือแล้วเห็นไหม มันไม่จำเป็นต้องเป็นภายในตึกมันเป็นแบบว่าอ่าที่กากๆแบบว่ากล่องที่แบบว่ามันไม่น่าจะมีอะไรดีเนี่ยเห็นไหมไขควงสี่สิบอะคิดดู แล้วก็อีกอันนึงที่ผมจะให้มาดูเลยคือที่ฟาร์มกรกรทองเนี่ย แต่ว่ายุคนี้แบบโอ้โหมือสะเดาะกรแม่งมันโหดสัตว์รัสเซียมากก็เอาไม่อยู่อยู่ดี คือถ้า step ผมนะคือผมก็ฟาร์มจนกว่าจะมาถึงห้องเนี้ยก็จะได้ toolbox ประมาณสองร้อยกว่าแต้มก็คือมันจะมีอยู่สองห้องรวมกันสองห้องนี้ได้สี่อัน up ผมการันตีเลยว่าสี่อันขึ้นไปต่อครั้ง เกมส่วนใหญ่มันก็รีประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมถ้าคุณมีอ่าของเยอะๆคุณก็เอามาฟาร์มตรงนั้นได้ ส่วนชุดนะ ชุดอ่ากันรังสีมันมีอยู่ทุกบังเกอร์นั่นแหละคุณลองเข้าหาดูมันจะเป็นตู้ตู้กากๆพวกห้องพยาบาลเล็กๆอะไรพวกเนี้ยชุดกันรังสีจะมีสองสีสีเขียวกับสีเหลืองซึ่งแต่ละสีนั้นคือมันจะอยู่ตามบังเกอร์แบบว่าไม่เปลี่ยนสถานที่เลยอย่างเช่น ซี หนึ่ง เป็นเขียวก็จะเขียวตลอดเลยตามนั้นส่วนสถานที่นะอ่ะมาณจุดตรงนี้ผมจะพามาแบบว่าอ่าสถานที่ฟาร์มกรผมและอันนี้คือกรทองนะครับอันนี้คือกว่าจะมาถึงเนี่ยน่าจะมี toolbox ติดมือมาแล้วไม่ต้อง craft มาเลยแบบว่ามาหาเก็บแถวนี้แบบการันตีแบบหยิบนั่นหยิบนี่มันต้องมี toolbox ติดมือมาบ้างเนี่ยตรงไปเราจะไปสะพานตรงนั้นแต่ว่าผมจะยังไม่ไปผมจะเข้ามาตึกก่อน ซึ่งในตึกเนี่ยผมจะมีแหล่งประจำผมอยู่ส่วนใหญ่มันจะได้ถุงมือกันไฟฟ้าซึ่งถุงมือกันไฟฟ้าแม่งแทบจะการันตีตลอดเลยล็อกเกอร์เนี่ยอาจจะได้สักอันสองอันก็ยังดีเนี่ยเห็นไหมหนึ่งอัน อ่ะสองอันเห็นไหม เนี่ยตู้ที่สามมีไหมอ่าไม่มีไม่เป็นไรซึ่งมันได้แทบตลอดนะไอ้สามล็อกเกอร์เมื่อกี้เนี่ยมันแทบจะมีถุงมือกันไฟฟ้าตลอดเลย แต่สถานที่อ่าพวกนี้คือผมต้องเดินไปจนสุดทางแต่ว่าผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆผมทำให้ดูเฉยๆอ่ะ สุดท้ายมาถึงจุดตรงนี้นะอ่าจุดตรงนี้จุดสตาร์ทเราจะไปห้องกรห้องแรกก่อน ขึ้นบันไดมาแล้วเปิดประตูตรงนี้อ่ะชั้นหนึ่งนี่แหละเลขหนึ่งเลย ใช้ไฟฉาย work light ให้ดูปิดไว้ก่อนเผื่อมีคนเดี๋ยวได้ตกใจ แล้วก็พอเข้ามาปุ๊บ ไม่ต้องไปตรงไหนขึ้นอ่าขึ้นบันไดไปเลยเออพอขึ้นบันไดไปปุ๊บไปจนสุดทางเลยมันจะมีห้องอยู่อ่ะเดินมาเรื่อยๆตามนี้เลย มันจะเรียกว่าห้อง Control Building หรือเปล่าเออ Control Building อ่ะเข้าไปในห้องนี้ พอเข้าไปปุ๊บ ลงบันไดมาเรื่อยๆเจอเลยเนี่ยเห็นปุ๊บคุณรู้ใช่ไหมว่ามันคืออะไร ไอ้ล็อกเกอร์ประมาณว่าส่วนใหญ่มันจะเอ่อ drop กร drop อะไรพวกนี้เยอะ อ่ะมาดูห้องกรอีกห้องหนึ่งนะกลับมาจุดเดิมทีนี้ตอนขึ้นบันไดมาเราไม่ขึ้นเราจะลงลงมาจนสุดเลย ลงมาจนถึงชั้นล่างสุดมันจะมีทางไกลๆลึกๆใช่ไหมแต่เราไม่ไปเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้อ่ะพอเลี้ยวขวาก็ขึ้นไปจนสุดเลยซึ่งมันไม่สูงหรอกตรงนี้ขึ้นไปไม่กี่ชั้นอ่ะพอมาถึงปุ๊บนี่เลยเห็นไหม มันคือห้องกร รู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง ฟาร์มซะ <laughs> อ่ะ ทีนี้ต่อไปเป็นจุดหลักเลย เราจะมาเอาแร่ยูเรเนียม คล้ายๆแร่กาไฟต์ไอ้แร่ที่เก็บจากซากเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้จะต้องสะเดาะก่อน วิธีก็คืออ่ะ ขึ้นมาคล้ายๆห้องกรห้องแรก ขึ้นมาปุ๊บ ถ้าตรงไปห้องกรใช่ไหม แต่เราไม่ไปเรากลับหลังหัน กลับหลังหันปุ๊บแล้วเดินยาวๆเลยทีนี้ นี่คือเส้นทางไปเอาแร่ยูเรเนียม ยูเรเนียมนี่จะราคา สองพันสองร้อย มั้งโดยประมาณ ซึ่งแรกๆนี่รู้สึกว่าจะแพง ตอนนี้โดนปรับเหลือ สองพันสองร้อย แล้วก็ต้องใช้สะเดาะกร ขั้นหนึ่ง ระดับหนึ่งอ่ะ กร กรกากอ่ะ เออ นี่แหละ นี่ครับ ขึ้นมา ตามนี้เลย มันจะอยู่ที่ อ่า ชั้นหกครับ ไอยูเรเนียม คุณเดินไปเรื่อยๆเลย ไม่ว่าคุณจะขึ้นฝั่งไหนก็ตามแต่ยูเรเนียมมันจะอยู่ที่ชั้นหก ซึ่งคุณอาจจะมาจากทางอื่นก็ได้ แต่ว่ายูเรเนียมจะอยู่ชั้นหก มันจะเป็นห้องใหญ่ๆเลย แต่แบบนี้ก็มาตามสเต็ปผมก็ได้อะ พอเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นห้องใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้เลย ยูเรเนียมมันจะมีให้สะเดาะค่อนข้างเยอะ แต่ว่าคุณต้องสะเดาะนะ ไม่ใช่แบบมาปุ๊บเปิดได้เปิดได้เลยเออ นี่เห็นไหมชั้นที่หกเปิดให้ดูเลย หรือจะมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็ได้เช่นกัน คุณจะมาฝั่งไหนก็มีค่าเท่าเดิม เพราะว่ามันจะอยู่ที่ชั้นหกเสมอ มาฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งไหนก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ชั้นหกอ่ะ เออ เนี่ยเห็นไหม จะตรงไหนก็ตามแต่คุณมุดไปเรื่อยๆในในชั้นหกอ่ะ เออ เดี๋ยวก็เจอเองเห็นไหม ผมจะมาอีกฝั่งหนึ่งให้ดู นี่เห็นไหม มันก็จะทะลุ เพราะว่าทางเข้ามันมีอยู่ค่อนข้างเยอะอยู่ ก็ ก็จะเป็นกล่องอย่างนี้ครับ ยูเรเนียม ซึ่งผมไม่ได้เล่นเป็นแอดมินหรืออะไร ผมทำไม่เป็นหรอก ผมมาเล่นเซิร์ฟธรรมดา ผมก็ต้องระวังตัวเป็นพิเศษหน่อย ไม่งั้น โอ้โห ก็จะมา นี่ครับ เตรียมมาสะเดาะเต็มอัตราเลย ชุดอยู่ข้างหลังก็มีครับเนี่ย ไอ้ไฟแดงๆนี่ก็ใช้ได้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ชุด ใครอยากสะเดาะก็ได้ มันจะมีอยู่สองฝั่ง มันจะมีฝั่งที่สีเหลืองกับฝั่งที่สีเขียวมั่ง สองฝั่งก็ การสะเดาะก็ประมาณนี้แหละ คือไปสะเดาะในบังเกอร์ดีกว่า ดีกว่ามาตรงนี้แบบว่า โอ้โห กว่าจะเดินเข้ามา นี่ครับ สะเดาะไปเลยครับ อันนี้ผมสะเดาะให้ดูกัน การสะเดาะเนี่ย มันจะสะเดาะยากกว่าปกตินะ อันนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ มันจะมีประมาณแค่แก๊กแก๊กสองสามที แล้วคุณก็จะแบบพัง ปกติมันได้ประมาณห้าทีใช่ไหม อันนี้ได้สามทีมั้ง แต่ว่าคุณก็พยายามสะเดาะเอา เห็นไหม เนี่ยแป๊บเดียวก็พัง ตอนแรกผมก็แปลกใจ ผมก็เลยไปเจอคนหนึ่งในเกม เขาบอกว่า เอ่อ มันมีวิธีที่แบบว่าทำให้ปกติก็คือคุณต้องถอดชุด อันนี้สะเดาะให้ดูกันอะ อันนี้คือสะเดาะแบบว่ายังใส่ชุดอยู่ มันก็จะลำบากหน่อย แต่ว่ามันก็สะเดาะได้ แต่คนมือฉมังก็อาจจะไม่มีส่วนหรอก เนี่ยเห็นไหม สะเดาะให้ดู อันนี้คือแบบว่า ยังเป็นแบบว่าผมยังใส่ชุดกันรังสีมันจะแก๊กแก๊กแก๊กได้ประมาณ สามสี่ ทีก็หัก ทีนี้ผมจะถอดชุดกันรังสีออกมาดูกันว่ามันจะได้กี่แก๊ก นี่ผมจะถอดออกไปเลย ถอดไปเลยแล้วทีนี้ในจุดรังสีนะผมบอกเลยว่าโอ้รังสีขึ้นโคตรไวอ่ะ กลับบ้านแทบจะบอกว่าตายเกิดใหม่ดีกว่า ถอดชุดนี้ยิ่งแบบว่าคุณถอดสัก สักสามนาทีอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องอ่ะบอกเลย เนี่ยเห็นไหมมันจะแก๊กหลายที มันจะได้ประมาณสักสามสี่ห้าหก ห้าหกทีอ่ะ ดีกว่าตอนแรกได้สามทีมั่ง คือผมไม่ได้เอาเป็น advance นะ ผมเล่นคนเดียวผมต้องเอาแต้มไปลงอย่างอื่น ผมต้องเอาไปลงอ่า เขาเรียกว่าอะไรอะทำที่ช็อตด้วย เออ เพราะว่าเล่นคนเดียวต้องเอาแต้มมาลง มันก็เลยลงได้แค่ medium ก็ประมาณนี้ครับ เสร็จปุ๊บก็ใส่ชุดคืนได้ ก็เป็นยังไงล่ะครับ นี่ครับของที่ได้มา อันนี้แค่เข้าไปแบบว่าแป๊บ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 ไม่กากเลยครับของ แล้วก็รอกาไฟให้เกิดสักสองสามรอบ โอ้โห แบกออกมาแบบว่าเต็มไม้เต็มมือหลังค่อม อันนี้ครับ ผมแบบว่า เออไม่ได้เล่นอะไรเท่าไหร่แล้วดูได้เงินเป็นแสน เก็บกาไฟล้วนๆได้เป็นแสนนะคิดดู เป็นแสนเลยนะ เนี่ย โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับกับเกม SCUM กับโรงงานนิวเคลียร์ ผมบอกเลยว่าใครไม่สนใจก็ช่างครับ ผมแบบว่าโคตร happy มันอาจจะเป็นสถานที่ที่แบบว่าคนไม่ค่อยเพ่นพ่านด้วยแหละ ผมเลยชอบนะตรงนี้ ไปตรงอื่นโอ้โหกากาก็ยังมีคนวิ่งไปทั่ว สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สวัสดีครับ